สวัสดีครับ ญาติธรรม นักปฏิบัติธรรม ที่เคารพรักทุกท่าน เช้าวันนี้ ก็เป็นโอกาสดี ที่ผมจะได้มาทำหน้าที่ เป็นอุปกรณ์ให้พระธรรม ฟังธรรมะก็ต้องฟังแบบสบายๆ ธรรมะไม่ใช่เรื่องเคร่งเครียด ธรรมะต้องผ่อนคลาย ความเคร่งเครียดนั้นไม่ใช่ธรรมะ เป็นความเห็นผิดของชีวิตเรา เราฟังธรรมะ ก็ฟังเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเรา ธรรมะคือชีวิต ชีวิตคือธรรมะเป็นสิ่งเดียวกัน อย่าให้มันแตกต่างกัน เราจะเข้าใจธรรมะได้ ต้องเข้าใจชีวิตเราด้วย เรามักจะขาดสติปัญญา ไปฝืนกฎ ของธรรมะ กฎของธรรมะก็คือความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง ความเป็นทุกข์ ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน บังคับบัญชาไม่ได้ อันนั้นคือกฎ ของธรรมะ แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้น สิ่งที่ไม่เที่ยง ก็อยากให้มันเที่ยงแท้แน่นอน สิ่งที่มันเป็นทุกข์ ก็พยายามที่จะให้เป็นสุข สิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้ เราก็อยากจะควบคุมมัน เพื่อได้อย่างใจเรา อันนี้เพราะเราเห็นผิด เราจึงเป็นทุกข์ ความทุกข์นี่เกิดจากความเห็นผิด เนี่ยคือทุกข์แท้ๆเลย ไม่รู้เท่าทันความจริงของธรรมะ และเกิดความยึดมั่นถือมั่น เพื่อได้อย่างใจเรา เราจึงเป็นทุกข์ แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่า มันจะมีความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตนก็ไม่เป็นไร แต่เราสามารถสับเปลี่ยน ให้มันเหมาะกับชีวิตเราได้ โดยการเห็นให้ถูกต้อง เห็นให้ถูกตรงกับหลักของความเป็นจริง คนเราเนี่ยอย่างไรก็ตามจะรู้ธรรมะหรือไม่รู้ธรรมะ แต่เราก็อยากจะแสวงหาความสุข ไม่อยากจะมีความทุกข์ เราจึงไขว่คว้าหาแต่เรื่องของความสุข บางครั้งความสุขที่เราหามาได้นั้น ก็ขัดกับหลักของธรรม เราจึงหาความสุขไม่เจอ เราหาความสุข แต่ความสุขมันก็วิ่งหนีเราใช่ไหม คล้ายๆอย่างนั้นไหม เราไม่อยากได้ความทุกข์ ความทุกข์มันก็ไล่ตามเราติดๆ ความสุขเปรียบเสมือน คนที่เรารัก แต่ความทุกข์เปรียบเสมือนคนที่รักเรา คนที่เรารักเนี่ยโอ้โห วันๆนึงอยากได้พบได้เจอ อยากเห็นหน้า ไม่เห็นหน้าเห็นผ้าก็ยังดี <laughs> แต่แล้วเราไม่ค่อยได้เจอ แต่ความทุกข์นี่เราไม่อยากเจอ คนที่เราไม่อยากเจอหน้าเนี่ยมันเจอกันทุกวัน น่าเบื่อหน่าย มันไล่ตามหาเราทุกวันทุกวันตื้อเราว่างั้นเนี่ยความทุกข์ เคยดูละครสมัยก่อนไหม วันนี้ต้องพูดให้เอาใจผู้สูงอายุหน่อย เห็นผู้สูงอายุนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ แล้วก่อนมีละครเรื่องหนึ่งก็เรียกว่า แก้วหน้าม้า แก้วหน้าม้านี่พระเอกชื่อพระปิ่นทอง พระปิ่นทองนี่มีนางในฝัน คือนางมณีเมขลา ฝันเห็นแล้วก็อยากเห็นหน้านางมณีเมขลา เห็นหน้าแล้วคิดว่าจะเป็นสุข แต่แก้วหน้าม้าตามหาพระปิ่นทอง พระปิ่นทองก็ไม่ชอบใจเบื่อหน้าแก้วหน้าม้า พระปิ่นทองตามหามณีเมขลา แก้วหน้าม้าตามหาพระปิ่นทอง ต่างฝ่ายต่างก็ไม่เจอกัน ความสุขเปรียบเสมือนคนที่เรารัก อยากพบอยากเจอ แต่ไม่ค่อยได้เจอ แต่ความทุกข์เป็นเสมือนคนที่รักเรา ตามตื้อเราติดๆ สองฝ่ายเนี่ย ใครจะดีกว่ากัน ดูให้ดีนะ ผมว่าแก้วนามาหรือความทุกข์เนี่ย อันนี้ซื่อสัตย์กับเรามากกว่า เราไม่ต้องวิ่งหนีเลย เขาตามหาเราเสมอๆ แต่เรากลับไม่สนใจ หนีความทุกข์เพื่อไปหาสิ่งที่มันไม่มีอ่ะ คิดนึกเอาคือความสุข ตามหาแล้วเราก็ไม่เจอเราก็เหนื่อย แต่ถ้าเราหยุดดูเฉยๆ เราจะเห็นว่าสุขเนี่ยมันหลอกลวงเรา ทุกข์เนี่ยเขาบอกอะไรเราตรงๆ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะมีความทุกข์ แต่ความทุกข์นั้นซื่อสัตย์กับเรา และอยู่ในตัวเราด้วย ไม่ต้องไปหาที่ไหน เราจะเกิดปัญญาเพราะเห็นความทุกข์ เห็นธรรมคือเห็นทุกข์ อันนี้ชัดเจนกว่า ความสุขนี่หลอกให้เราหลง เสร็จแล้วเวลาเรามีความทุกข์ในความสุขไม่เคยมาเหลียวแลเราเลย แต่ความทุกข์นี่บอกอะไรเราตรงๆ ทำให้เราไม่อยากปี ไม่อยากเป็น อยากหนีอยากหลุดจากพ้น แต่ไม่เป็นไร แม้ว่าเราอยากจะมีความสุข ไม่อยากมีความทุกข์ เรามีวิธีการ เรามีอุบาย เข้าหาตัวความสุขได้ โดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน ความสุขมีอยู่แล้วในตัวเรา เพียงเราใช้ชีวิตที่อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันที่กายที่จิตเรา ชีวิตจะเป็นชีวิตใหม่ ชีวิตจริงๆนั้นเนี่ย ไม่ใช่ในอดีต ไม่ใช่ในอนาคต ชีวิตจริงๆนั้นอยู่เพียงแค่หนึ่งขณะจิต หนึ่งขณะจิตในปัจจุบันนี้เองใช่ไหม นอกจากขณะจิตนี้แล้วเนี่ย ไม่ใช่ เป็นความคิดทั้งหมดเลย เราเมื่อวานนี้กับเราวันนี้เป็นคนเดียวกันไหม ใครว่าเป็นคนเดียวกัน เราเมื่อวานกับเราวันนี้นี่เป็นคนละคนนะ ถ้าเป็นคนเดียวกันเนี่ย แสดงว่ามันเป็นความคิด นะ ความคิดความทรงจำที่มาต่อเนื่องเอาคนเมื่อวานกับวันนี้เป็นคนเดียวกัน ถ้าอย่างนั้น อาหารเมื่อวานที่เราทานไปแล้วกับอุจจาระเมื่อเช้าก็เป็นอันเดียวกันสิ มันคนละอันนะ มันอะไรมันใหม่อะไรมันเก่า เพราะฉะนั้นคนเมื่อวานกับวันนี้นี่ไม่ใช่คนเดียว เราคิดเอาจึงคิดว่าเป็นคนเดียว แล้วยังพรุ่งนี้ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย ที่นี่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เฉพาะหน้าอันนี้คือชีวิตจริงเป็นชีวิตที่ใหม่ที่สุดเลยใหม่ถอดด้ามยิ่งกว่าถอดด้ามก็ว่าได้ ใหม่กว่ามือถือรุ่นใหม่ ซึ่งเขามีมาแล้วใหม่กว่ารถยนต์รุ่นใหม่ใหม่กว่าเสื้อผ้าชุดใหม่ ที่ว่าใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่กำลังได้ยินได้ฟังนี้คือเป็นของใหม่ที่สุด ที่มันเกิดเกิดดับดับนี่แหละ ความคิดก็ใหม่เพราะนั้น เราอยากจะมีชีวิตใหม่ ก็ทำใจอยู่กับปัจจุบันเข้าไว้ มันใหม่เสมอสำหรับเรา พอชีวิตเราใหม่มองตัวเราเองใหม่ ดูคนรอบข้างก็ใหม่ เราเบื่อหน้าคนข้างๆอย่าหนีไปไหน ที่เบื่อหน้าเขาเพราะว่าเรามองเขาเป็นคนเก่าเสมอๆใช่ไหม ทำไมไม่มองเขาเป็นปัจจุบันบ้างล่ะ เขาทำไม่ดีกับเรา เคยทำร้ายจิตใจเราเคยทำร้ายร่างกายเรานั่นคือคนเก่านะแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเราอย่างนั้นใช่ไหม พอเราไปคิดเห็นเขาแล้วก็โยงเขาถึงในอดีต เขาก็เป็นคนเลวคนชั่วในจิตใจเราเสมอ ตลอดชีวิตเลยอย่างนั้นเลยไม่ยุติธรรม ต้องมองเขาในปัจจุบันซะบ้าง เขาจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ เราเองต่างหากที่คิดผิด อันเนี้ย ถ้าเราเอาตรงนี้ออกได้แล้วก็ เราจะมีความสุขนะมองตัวเราเป็นปัจจุบันมองสิ่งรอบตัวสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจุบันชีวิตจะใหม่ ที่สุดเลยนั่นแหละคือความสุข แต่จะทำยังไง ให้ชีวิตเราอยู่กับปัจจุบันให้ได้ มันต้องมีวิธีการ เราต้องมีการผูกจิตผูกใจเอาไว้ กับความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัว ทำให้ชีวิตเราใหม่ อย่างใดที่เรามีความรู้สึกตัว เรามีชีวิตแล้วนะ คนที่ขาดความรู้สึกตัวเนี่ย เหมือนคนไม่มีชีวิต คนตายไปแล้วเนี่ย ไม่มีความรู้สึกตัวหรอก คนนั่งอยู่ที่นี่แต่ถ้าปล่อยจิตใจให้เลื่อนลอยไปข้างนอก เราก็ขาดความรู้สึกตัวแสดงว่าเราไม่มีชีวิต ที่นั่งอยู่นี้ไม่ใช่มนุษย์ ถ้าเรามีความรู้สึกตัวอยู่แล้วก็เรายังมีชีวิตอยู่ ความรู้สึกส่วนหนึ่ง ตัวส่วนหนึ่ง ตัว คือกายกับจิตบวกกับความรู้สึก ตัวที่เรียกว่ากายจิตเนี่ยเรายึดติดว่าเป็นตัวเราใช่ไหม แต่ถ้ามีความรู้สึกบวกด้วยเนี่ย รู้กายว่ากำลังทำอะไร รู้ใจว่ากำลังคิดอะไรนะนี่แหละคือความรู้สึกตัว รู้กายเคลื่อนไหวอันนี้รู้สึกตัว ชีวิตเกิดขึ้นมาแล้ว รู้ใจมันคิดมันนึกอันนี้ก็คือความรู้สึกตัวชีวิตเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นชีวิตที่ใหม่ด้วย คลอดมาใหม่ๆเลย นี่แหละคือความรู้สึกตัวทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยรู้สึกตัว เราเดินไปแล้วก็คิดไป ไม่รู้ว่าเราเดินไม่รู้ว่าเราคิดอย่างเมื่อวานเนี่ย เดินส่งอรุณ เราเดินไปคิดไปคุยไปไม่รู้เนื้อรู้ตัวเชื่อไหม เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีการเดินรับอรุณ ถ้าเราเดินแบบดูแต่อรุณไม่ดูตัวว่าเรากำลังเดินอยู่ก็เราไม่มีชีวิตนะ เป็นคนละเมอละเมอ เมื่อวานเดินส่งอรุณวันนี้เดินรับอรุณ ดูซิว่าเราจะรู้ตัวไหมว่าเรากำลังมีสติหรือมีชีวิต เราทานข้าวเราก็ไม่รู้ตัวกับการทานข้าว ยิ่งอาหารอร่อยอร่อยเนี่ย เผลอไปกับรสอร่อยของอาหารไม่รู้ตัวว่ากำลังทานข้าว เราดูทีวีก็ไม่รู้ตัวว่าดูทีวี โทรศัพท์ก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ทำทุกอย่างไม่รู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไร เราทำด้วยความเคยชิน แล้วเราเปลี่ยนชีวิตใหม่ อันนั้นเป็นความเคยชินเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความเคยชินใหม่ เคยชินจะรู้สึกตัวรู้สึกตัว ชีวิตจะอยู่กับปัจจุบัน เราจึงอาศัยรูปแบบ รูปแบบการยกมือสร้างจังหวะการเดินจงกรมอันนี้แหละคือการฝึกรูปแบบฝึกจิตใจให้อยู่กับเนื้อกับตัว เราจึงต้องทำตรงนี้บ่อยๆทำให้ชำนาญรู้กายเคลื่อนไหวให้ชำนาญเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เริ่มมีภาษาพระเข้ามาบ้าง โยมก็ต้องพูดภาษาพระบ้าง กายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือมีสติรู้ลงไปที่กายกำลังเคลื่อนไหว เนี่ยเป็นหลัก รู้กายให้ชำนาญ พอจิตที่มันชำนาญกับกายแล้วเนี่ย มันจำความรู้สึกตัวได้แล้วเนี่ย มันจะไปเห็นจิตเห็นความคิดไปเอง รู้ง่ายๆรู้แบบสบายๆอย่าไปเพ่งอย่าไปบังคับจิตมันจะเครียดรู้เบาๆรู้เล่นๆแต่รู้เรื่อยๆไป จิตจะผ่อนคลายรู้แบบผ่านๆเบาๆผ่อนคลาย จิตจะผ่อนคลาย จะไม่เครียดรู้ไปเรื่อยๆนานๆไอ้ที่ลืมแล้วก็แล้วไป นึกขึ้นได้ก็รู้ใหม่ นี่คือการเจริญสติรู้กาย มันรู้ไม่ชัดก็ไม่เป็นไร พอรู้ไปบ่อยๆเนี่ยมันก็ชัดเจนไปเอง เราถูพื้นครั้งแรกเนี่ยมันไม่สะอาดหรอกต้องถูบ่อยๆใช่ไหม มันจึงจะสะอาด สติครั้งแรกไม่ชัดเจนไม่เป็นไร เจริญมากๆทำมากๆแล้วมันก็จะชัดเจนไปเอง เอาการกระทำเนี่ยบุกเบิกไปเรื่อยๆอาศัยความเพียรอาศัยความอดทนนี่แหละ เดี๋ยวสติมันก็จะเกิดมากไปเองโดยอัตโนมัติ ต่อไปไม่ต้องเจริญมันก็เกิดขึ้น เพราะเราสร้างขึ้นมาเจตนาเคลื่อนไหวสักหน่อย แล้วก็ใส่ใจที่จะรู้สึก มันจะพัฒนาขึ้น เมื่อเรามีความรู้สึกตัวบ่อยๆในทุกอิริยาบถ นั่งยกมือสร้างจังหวะเดินจงกรมเดินไปทำงานเดินไปใช้ชีวิตอะไรก็ตามรู้บ่อยๆทำบ่อยๆสติมันก็จะมาก พอสติมากขึ้นเนี่ยมันจะเกิดปัญญานะ พอรู้สึกตัวแล้วมันจะรู้ธรรม รู้ธรรมะ รู้ธรรมที่มีอยู่ในตัวเรา เรารู้กายก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากกาย เช่นความทุกข์เนี่ย นั่งนานๆนี่เป็นทุกข์ไหม <laughs> รู้สึกทุกข์ไหม โอ้นั่นรู้ทุกข์นะรู้ธรรมนะ ธรรมะเกิดขึ้นมาแล้วอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปไม่พอใจ เราเจริญสติเพื่อหาเพื่อรู้ธรรมะแต่พอธรรมะเกิดนี่เราไม่พอใจ จะเป็นคนงมงาย <laughs> ทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วนั่นแหละคือธรรมะ ทุกข์เกิดขึ้นที่ไหน ทุกข์เกิดขึ้นที่กาย มันปวดมันเมื่อย มันร้อน เกิดขึ้นที่กาย ใจเราเนี่ย เพียงแค่รับรู้รับทราบไว้อย่าไปเป็นทุกข์ด้วย กายเป็นทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์แยกรูปแยกนามเลยนะ แยกกายแยกจิตแล้ว อันนี้ไม่ได้คิดเอามันมีจริงๆใช่ไหมความทุกข์ ความทุกข์มีจริงไหม ในตัวเรา แล้วเรารู้จริงไหมแต่รู้แบบดูอย่าเข้าไปอยู่กับความทุกข์ กายทุกข์ใจไม่ทุกข์กายป่วยใจไม่ป่วยกายเมื่อยใจไม่เมื่อย กายหิวใจไม่ต้องโมโห ไม่ใช่เรา เป็นเพียงเรื่องของกาย มีสติแก้ไขมันเปลี่ยนอิริยาบถอย่างรู้สึกตัวก็เป็นการเจริญสติ เราจะห้ามไม่ให้กายปวดไม่ให้กายทุกข์ไม่ได้หรอก เป็นหน้าที่ของเขากายต้องทุกข์กายต้องแก่กายต้องตาย แต่จิตผู้รู้เนี่ยรู้เฉยๆแล้วก็แก้ปัญหาไป ถ้ามันไม่ปวดไม่เมื่อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่กาย ดีแล้วที่มันปวดมันเมื่อยขอบคุณเขา เขายังทำหน้าที่อยู่ มันเจ็บมันปวดถูกแล้ว อย่างผมเนี่ย มีแผลเยอะเลย <laughs> เนี่ยยังมีแผลอยู่ที่หัวเข่าเห็นไหมก็เรียกว่าเป็นหลักฐานชัดเจนผมไม่รู้สึกว่าแผลเนี่ย แผลนี้เกิดจากความไม่รู้สึก ว่าร่างกายเป็นทุกข์เมื่อเวลามันสีกับสิ่งที่มันมีคม มันเจ็บเราก็ไม่รู้ จนมันถลอกเป็นแผลเป็นหนอง มันก็ไม่รู้สึกเจ็บ เพราะเขาไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาแต่มารู้ตอนที่ที่นอนเนี่ยเปื้อนมีเลือด หรือผู้ดูแลบอกว่านี่แผลมาจากไหน เราจึงรู้ว่าอ๋อ มันไปทำสิ่งนู้นสิ่งนี้มา ความไม่รู้สึกเจ็บของกายเนี่ยทำให้เราต้องมีปัญหา เพราะฉะนั้นมันเจ็บมันปวด มันทุกข์ต้องขอบคุณมัน ที่มันทำหน้าที่เราจะได้แก้ไขมัน มันบอกความจริงว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันบังคับบัญชาไม่ได้ อันนี้คือธรรมะในตัวเรา เห็นไหมยิ่งดูก็ยิ่งรู้ยิ่งดูก็ยิ่งเข้าใจเกิดปัญญาจากความทุกข์ อย่าปฏิเสธ เกิดทุกข์เรามีสติอย่าเข้าไปเป็นผู้ทุกข์เป็นผู้ดูแล้วก็แก้ไข ตามสติกำลังช่วยตัวเองไม่ได้ ไปหาหมอ ใจไม่ต้องเป็นทุกข์ อันนี้คือทุกข์ทางกาย ต่อไปเมื่อจิตมันละเอียดขึ้นเนี่ยมันจะเห็นทุกข์ทางจิตนะ เมื่อรู้กายรู้เท่าทันกายแล้วเนี่ยใจมันจะเริ่มเบาแล้ว ใจจะเริ่มเบาจะเริ่มว่าง ทุกข์ทางกายเราห้ามไม่ได้ ใครห้ามไม่ให้ทุกข์ได้บ้าง ห้ามไม่ให้แก่ได้ไหมห้ามไม่ให้ตายได้ไหม ไม่ได้ แต่เราสามารถเจริญสตินำจิต ออกจากความแก่ความตายได้ไหม ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจไม่เป็นไรต้องพิสูจน์เจริญสติบ่อยๆเนี่ยมันจะเหนือเจ็บเหนือแก่เหนือตาย ความแก่เป็นเพียงอายุใช่ไหม ความแก่เป็นเพียงเรื่องของสังขารแต่เราสามารถเจริญสตินำจิตออกจากความแก่ได้ เนี่ยคนพิการอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เจริญสติเนี่ยเราก็หมดเนื้อหมดตัวไปกับความพิการทางกายใจก็พิการไปด้วย แต่เราเจริญสติ ฝึกสติให้เกิดปัญญา แยกจิตแยกกายนำจิตออกจากความทุกข์เพราะความพิการได้ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตมันเบา รู้กายจนจิตชำนาญแล้วจิตมันเบามันจะเห็น จิตที่มันคิดมันปรุงแต่ง ใครเห็นจิตมันคิดบ้าง หรือเราเข้าไปเป็นผู้คิดหมดเลย ไม่ได้เห็นมันคิด การเห็นนั้นคือเห็นแบบเนี้ยเห็นแบบอย่างที่ญาติธรรมเนี่ย เห็นผมเป็นคนพิการ ญาติธรรมก็ไม่ได้พิการอย่างผมใช่ไหม เป็นแค่ผู้ดูผู้เห็นเท่านั้น เห็นจิตมันคิด เห็นจิตคือเห็นธรรมนะ หลวงพ่อเทียนท่านกล่าวไว้ว่า ยามใดที่เราเห็นจิตคิด นั่นแหละ เราเห็นต้นทางของการปฏิบัติเข้าถึงความพ้นทุกข์แล้ว เห็นจิตมันคิดแต่ไม่ได้ไปเป็นผู้คิด จิตเป็นนามธรรมความคิดเป็นนามธรรม เห็นได้ยากรู้ได้ยาก เขาไม่มีตัวไม่มีตน แต่เขามีอิทธิพลมากนะ มันพาเราไปสุขพาเราไปทุกข์เพราะความคิด เวลามันคิดขึ้นมาเนี่ย เราขาดสติ เราเข้าไปเป็นผู้คิดเลย คิดเกิดความพอใจไม่พอใจเนี่ย เวลาเกิดความพอใจอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำตามความพอใจความพอใจนี่เป็นความโลภ อยากได้สิ่งไหนก็แสวงหาซื้อมาไปเที่ยวแสวงหา อยากดื่มสุราก็ดื่มอยากจะสูบบุหรี่ก็สูบอยากจะเล่นการพนันก็เล่นทำตามความพอใจเสร็จแล้วบางทีมันผลคือเปลืองเนื้อเปลืองตัวเสียเวลาเสียสุขภาพก็มีนะ เพราะเราทำตามความพอใจ ถ้าเราไม่ได้ใจก็เอาละเกิดความไม่พอใจละ เกิดความโกรธหงุดหงิดอึดอัดขัดเคือง ไปด่าไปว่าไปทำร้าย ผลสุดท้าย มีปัญหาติดคุกติดตาราง ไม่ถูกกันทะเลาะกันมองหน้ากันไม่ติด เพราะเราทำตามความไม่พอใจ เป็นอย่างนั้นไหม บางทีเราหลงนะพอใจก็ไม่รู้ไม่พอใจก็ไม่รู้หลงคิดปรุงแต่งเรื่องอดีต ที่มันผ่านไปแล้วกลับเอามาคิดให้เป็นทุกข์ เรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็คิดกังวล เป็นเพราะความคิดในอนาคต ปัจจุบันเนี่ยเราทุกข์เพียงพอแล้ว ทุกข์ในอดีตก็เพียงพอแล้วสำหรับอดีต เรื่องราวในอดีตก็เพียงพอแล้วสำหรับในอดีตอย่าเก็บเอามาคิด เรื่องในอนาคตยังมาไม่ถึงอย่าไปดึงเอามา ทุกปัจจุบันเนี่ยเพียงพอแล้วไปเก็บทุกอดีตเข้ามาไปเก็บทุกอนาคตเข้ามา ทับถมปัจจุบันจนทุกข์หนักขึ้นอีก ไม่สงสารจิตใจเราบ้างหรือ เพราะเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เรามีกายมีจิต แต่เราไม่เคยเป็นเจ้าของกายจิตเลยใช่ไหม เราปล่อยให้ความพอใจไม่พอใจให้ความโลภความโกรธความหลงเป็นเจ้าของกายจิตเราเนี่ยมันไม่ยุติธรรมนะ เราต้องปลดแอกประกาศอิสรภาพ เหมือนพระนเรศวรหลั่งน้ำกิโลทก ประกาศอิสรภาพจะไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร วันนี้ต้องประกาศอิสรภาพ ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของความคิด ที่มันปรุงแต่ง จะรู้ทันมันทุกครั้ง ความคิดเนี่ย ถ้าเรามีสติรู้ทันแล้วก็ เขาก็จะดับเขาเป็นของเกิดดับเป็นของไม่เที่ยง เขาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เมื่อมันคิดขึ้นมาปั๊บเราไม่ไปปรุงแต่งต่อเติมแล้วก็ มันก็จะดับหรือ ไม่ไปให้ความสำคัญมั่นหมาย มันคิดขึ้นมาปั๊บอย่าไปสำคัญมั่นหมายมันกลับมารู้กายเคลื่อนไหว มารู้กายเคลื่อนไหวกายมันไม่คิดหรอก ทิ้งความคิดไปเลยไม่ต้องไปห้าม ไม่ต้องไปบังคับความคิดทิ้งความคิดกลับมารู้กายเคลื่อนไหวก็ปลอดภัย จิตก็ปลอดภัยจากความคิด อาศัยความรู้สึกตัวผูกจิตไว้กับกาย หลวงพ่อเทียนเนี่ย ท่าน อุปมาอุปไมย สติเหมือนแมว ความคิดเหมือนหนู เป็นอริกันไหม แมวกับหนู เคยเห็นแมวกับหนูจูจีกันไหม <laughs> มันอริกันเนี่ยมีแมวเนี่ยหนูไม่ค่อยอยากจะอยู่ หลวงพ่อเทียนบอกว่าบ้านเราเนี่ยมีหนูเยอะอย่าไปไล่หนูอย่าไปดักหนูไม่ต้องทำร้ายหนู ไม่ต้องทำทำอะไรกับหนู ทำหน้าที่เลี้ยงแมวเอาไว้ <laughs> เลี้ยงแมวต้องให้อาหารแมวด้วยนะถ้าเลี้ยงแมวไม่ให้อาหารแมวนี่แมวมันก็หนี <laughs> เลี้ยงแมวให้อาหารแมวมากๆเมื่อแมวมันโตเนี่ยไม่ต้องไปบอกแมวหรอกว่าจงไปจับหนูไม่ต้องบอกแมวมีหน้าที่อยู่แล้วเป็นอาชีพของแมวคือการจับหนู เมื่อแมวโตแมวก็จับหนูเอง หนูก็หมดไป การเจริญสติ เป็นการให้อาหารแมว ให้อาหารแมวให้มากๆสติมากขึ้นความคิดจะน้อยลง คิดมากสติน้อย คิดน้อยสติมากไม่คิดสติเกิด เพราะอะไรเพราะเวลาคิดแล้วเดี๋ยวต้องคุย <laughs> พอคุยแล้วสติหายไปเลย ถ้ามีสติแล้ว ไม่ค่อยอยากจะคุยไม่ค่อยอยากจะคิดขี้เกียจคิดอะ แต่ไม่ขี้เกียจรู้สึกตัว เมื่อจิตไม่ถูกความคิดปรุงแต่ง จิตมันก็เบิกบาน จิตก็ไม่เศร้าหมอง ความสดใสเบิกบานนั้นเกิดจาก จิตที่ไม่ปรุงแต่ง ด้วยกิเลส จิตเบิกบาน จิตสดใสด้วยความรู้สึกตัว นี่แหละคือความสุขสูงสุด ในทางพุทธศาสนาเลยนะ ความสุขสูงสุดนั้นคือความสุขที่จิตไม่มีกิเลส เป็นสุขแบบสบายสุขสงบเย็น และเป็นสุขที่แท้จริงด้วย ถ้าเรามีความสุขแบบนี้แล้วเนี่ยไม่อยากจะแสวงหาความสุขที่ไหนอีกแล้ว ได้พบแล้วคนที่เราตามหา ได้พบแล้วสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบ พอใจแล้ว ไม่ต้องวิ่งไปเพราะรักไม่ต้องวิ่งหนีเพราะโกรธ คนที่บอกว่าโอ้เรามีความสุขแล้ว เราพอแล้ว อันนั้นยังไม่ใช่นะ ถ้ามีความสุขแล้วทำไมต้องแสวงหาความสุขอีก ต้องไปดูหนังไปฟังเพลงไปเที่ยวนั่นแสดงว่ายังขาดความสุขอยู่ใช่ไหม ไม่อย่างกับคนที่ อิ่มแล้ว ไม่ทานข้าวแล้วแต่ถ้ายังทานอีกแสดงว่ายังหิวอีกนะ ความสุขแบบนี้เป็นความสุขที่สบาย สุขภาพจิตดีสุขภาพกายดี เป็นสุขที่หาได้ง่าย ไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหาที่ไหน ส่วนสุขภายนอกนั้น เราก็ต้องเสียเงินเสียเวลา ไปสุขแบบสนุกสนาน เราเป็นผู้สูงอายุสูงวัย จะแสวงหาความสุขแบบสนุกสนานนี่มันล้าสมัยแล้วมันของเด็กๆ ถูกไหม มันต้องยกระดับจิตตัวเอง หาความสุขแบบสงบเย็นสบายเป็นตัวอย่างลูกหลาน ปล่อยให้ลูกหลานเขาสนุกแบบเด็กๆไปก่อน แล้วค่อยสอนครับ อันนี้ไม่ได้มาสอนนะมาแบ่งปัน มาแบ่งปันให้แง่คิดเคารพผู้สูงอายุผู้สูงวัยเสมอ เพราะนั้น เรามีจิตมีกาย เราต้องให้สติ ให้ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นเจ้าของซะเมื่อสติเป็นเจ้าของกายเจ้าของจิตแล้วก็เขาจะพาไปสิ่งที่เป็นกุศล เพราะว่าสติเนี่ยคือธรรมที่เป็นกุศล จะพาไปทำดีจะพาไปพูดดีจะพาไปคิดดี ให้สติเป็นเจ้าของกายจิตนะ เมื่อสติเป็นเจ้าของกายจิตแล้วเนี่ยคำพูดก็ดีคิดก็ดี กิเลสหมดโอกาสเป็นเจ้าของประกาศอิสรภาพเลย นี่แหละคือความสดชื่นเบิกบาน ด้วยความสุขตัวแล้วก็มีความสุขได้ในปัจจุบัน การที่เรามาปฏิบัติที่นี่เนี่ย ก็ดีแล้ว ดีแล้วล่ะเราเป็นคนที่ทำบุญทำกุศลให้กับตัวเอง ใครรู้ก็เห็นก็สรรเสริญเทวดาก็สรรเสริญ คนที่ปฏิบัติธรรม สรรเสริญยกย่องว่าเนี่ยคือทำดีนะละกิเลส พาชีวิตให้พ้นไปจากความทุกข์เจ้าของสถานที่ เขาก็พลอยได้บุญไปด้วย เพราะจัดสถานที่กับคนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยโอ้เป็นบุญมากเลย เหมือนนางวิสาขาเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี สร้างสถานที่ ให้พระมาอยู่ให้มีผู้มาปฏิบัติ เขาพลอยได้บุญด้วย แม่ครัว ทำอาหารอย่างประณีต เพื่อให้นักปฏิบัติได้มาปฏิบัติ เขาก็พลอยได้บุญนะเห็นไหมได้บุญมากจนกระทั่งทานมากหลับก็มีนะนั่นคือบุญมากทำให้อร่อยเขาไว้ นักปฏิบัติก็ทานให้อร่อยจริงๆเสร็จแล้วก็ ง่วงหลับไป เขาก็พลอยได้บุญด้วย เขาภูมิใจที่ได้ทำอาหารให้กับนักปฏิบัติได้มาทาน พระคุณเจ้าก็พลอยได้บุญ ได้มาเป็นหมู่เป็นมิตรมาพูดธรรมะ ผมเองก็พลอยได้บุญนะ ผู้ที่มากับผมเป็นคณะ ผู้ดูแลเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยพลอยได้บุญไปด้วย พวกเราคือเนื้อนาบุญ ให้เราได้หว่านไถ ไม่ใช่รีดไถนะหว่านไถ นั่นเราภูมิใจ ตั้งใจปฏิบัติเราจะเป็นเนื้อนาบุญที่สมบูรณ์ที่สุดเลย ถ้าไม่ตั้งใจปฏิบัตินี่เป็นเนื้อนาบาปนะไม่มีใครอยากมาไถ เราเป็นเนื้อนาบุญ ตั้งใจให้เต็มที่พลังของธรรมะเนี่ยจะไม่เกิดพลังจิตใจ จะแผ่ไปให้ใครก็ถึง เพราะมีพลังจิตด้วยพลังธรรม นี่แหละคือกำลังภายในนะ ถ้าเราไม่ตั้งใจพลังธรรมในจิตใจจะไม่ค่อยเกิดแผ่ไปก็ได้แค่ตัวเองบางทีก็อยู่ในแค่คุ้มชมดาวเนี่ยไปไม่พ้นรั้ว ไปถึงข้างนอกเจอฝุ่นก็กลับมาแล้วไม่มีพลังจิตไม่มีพลังธรรม แต่ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติ ขยันอดทน อย่างน้อยคืออย่าเป็นทุกข์ทำใจให้เป็นสุขเข้าไว้ ปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่เพื่อความสุขที่เครียด สุขเกิดจากจิตที่ผ่อนคลายสบายๆเราจะมีพลังบุญที่จะแผ่ไปถึงปรโลกเลยนะ ภพหน้าภพอื่น เราแผ่ไปได้ ถึงโลกอื่นด้วย พอเราสร้างพลังกับตัวเองนะ